พลเอก ประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้และคณะลงพื้นที่จังหวัดสตูลโดยมีพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสอบต.พร้อมด้วยคณะผู้บริหารจังหวัดสตูลหัวหน้าส่วนราชการร่วมให้การต้อนรับประชุมหารือพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้นอกสถานที่ณมหาวิทยาลัยราชภัฏวิทยาเขตสตูลโดยก่อนการประชุมรองนายกรัฐมนตรีได้พบปะเครือข่ายมวลชนจังหวัดสตูลที่มารอต้อนรับและให้กำลังใจในการดำเนินงานกว่า 2,500 คน จากนั้นในเวลา 10:30 น.พลเอก ประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมกพต.สัญจรโดยมีการพิจารณาโครงการสำคัญ 10 โครงการที่ศูนย์อำนวยการบริหารจัดการจังหวัดชายแดนภาคใต้นำเสนอเพื่อแก้ไขปัญหาพัฒนา 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้อาทิเสนอพิจารณาโครงการก่อสร้างศูนย์บริหารจัดการศาสนาอิสลามจังหวัดสตูลโดยสอบต.เสนอให้กพต.พิจารณารับในหลักการสืบเนื่องจากอาคารสำนักงานเดิมมีการชำรุดมีอายุการใช้งานมานานกว่า 30 ปีและมีสภาพทรุดโทรมโดยมีการปรับปรุงและก่อสร้างอาคารสำนักงานใหม่จะสามารถใช้ในการบริหารกิจการทางศาสนาและให้บริการนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้เป็นจำนวนมากโดยขออนุมัติงบประมาณวงเงินในการก่อสร้าง 67 ล้านบาทอีกทั้งได้เสนอให้กพต.พิจารณากรอบแนวทางในการพัฒนายกระดับการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเสนอพิจารณาให้หน่วยงานเกี่ยวข้องดำเนินการสอบบรรจุข้าราชการครูในโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาสนับสนุนให้ครูได้รับสิทธิการกู้ยืมเรียนและเสนอเพิ่มค่าตอบแทนให้กับครูผู้สอนศาสนาจาก 2,000 บาทเป็น 2,500 บาทเพิ่มค่าตอบแทนอื่นๆค่าบริหารจัดการที่เป็นประโยชน์ต่อการยกระดับการศึกษาในพื้นที่
ให้ท่านเลขาธิการอบตได้ดำเนิน.